ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับ Infinix Hot สามสิบ ครับผม เป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่คนให้ความสนใจเยอะมากๆเลยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะนำเข้ามาลองเล่นเกม ลอง test เกมให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นคิวตัวเกม Free Fire แล้ว เรามาดูกันว่า feeling ในการเล่นเนี่ยจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับ แน่นอนครับ Infinix Hot สามสิบ รุ่นนี้เขาก็ collab กับเกม Free Fire นะครับผม ตัว packaging ของตัวกล่องเนี่ยก็จะเป็นตัวละครของทางเกม Free Fire เลยนะครับ Booyah Now แล้วก็ที่สำคัญภายในกล่องของเขานะครับก็จะมีเคสเนี่ยครับผม Infinix Free Fire แบบสวยๆแบบนี้มาเลยนะครับ สีดำเวลาใส่แล้วเนี่ยสวยมากๆครับ ดูดีมากๆ แล้วก็ปกป้องตัวเครื่องของเราได้ดีพอสมควรเลยนะครับ ตรงโมดูลกล้องของเขาเนี่ยเวลาเราวางนะครับผมก็ช่วยปกป้องได้ในระดับหนึ่งเลยเนาะถือว่าให้มาดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่ใส่แล้วสวยมากๆเลย ก็โอเคครับ ก่อนจะเล่นผมขออนุญาตถอดออกแล้วกันเนาะเพราะว่าปกติแล้วผม test เกมผมก็จะไม่ใส่เคสเล่นนะครับ เพราะว่าเราจะมาดูกันว่าความร้อนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมนะครับผมเป็นโปรหนึ่งร้อยเมกไม่ลด speed ครับ ก็มาเรามาลุยกันเลยครับผม Free Fire ใครที่อยากจะดู อาร์ โอ วี ดู พับ จี ผม test ไว้แล้วนะครับ ย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลย สำหรับเจ้า Infinix Hot สามสิบ นะครับเพื่อนๆ ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมก็เป็นสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคาไม่ถึง ห้าพัน บาทที่ได้สเปคมาโหดแล้วก็จัดเต็มมากๆเลยนะครับ โหดจัดเต็มยังไงอ่ะเดี๋ยวผมเล่าสเปคให้ฟังนะครับผมอ่ะตอนนี้ก็เข้าเกมมาได้แล้วนะครับ ก็รวดเร็วมากๆเลย สำหรับตัว ซี พี ยู ของเขานะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นตัว MediaTek Helio จี แปดสิบแปด ครับ ราคานี้ได้ ซี พี ยู นี้ก็ถือว่า โอ้โห ให้มาดีมากๆเลยนะครับ มาดูตั้งค่ากราฟิกหน่อยแล้วกัน ตั้งค่ากราฟิกของเขานะครับเพื่อนๆ ก็กราฟิกเนี่ยมีระดับสูง ความคมชัดมีขั้นสูง Shadow เปิดได้ สดใส แล้วก็ frame rate มีขั้นสูงนะครับ ตัวเกมเป็นตัวเกม Free Fire ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ Free Fire Max เนาะ ก็ปรับกราฟิกได้สูงมากๆเลยนะครับ โอเค พร้อมแล้วเราก็มาลุยกันเลยครับ มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ครับ อยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียดของตัวจอได้มาเป็นตัวจอ Full เอช ดี Plus เลยนะครับ และยังไม่พอครับ ตัว Refresh Rate เนี่ยได้สูงมาที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แล้วเป็นตัวกล้องเจาะรูแบบนี้ครับเพื่อนๆ ราคาไม่ถึง ห้าพัน บาท ได้จอ Full เอช ดี Plus Refresh Rate สูง เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ เป็นกล้องเจาะรูครับ ต้องบอกว่าให้สเปคมาดีจริงๆ ยังไม่พอครับผม มาพร้อมกับแรม แปด กิก ที่บวกเพิ่มได้อีก แปด กิกครับ โอ้โห ราคานี้ได้แรม แปด กิก หน่วยความจำรอมก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกครับผม แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ก็ ห้าพัน มิลลิแอมป์เป็นพอร์ต Type C ชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ครับ กล้องหลังเนี่ยเป็นกล้องหลังคู่ความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านครับเพื่อนๆ เป็นไงบ้างครับสเปค แค่นี้ ราคานี้ผมเชื่อได้เลยนะครับว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นที่คนให้ความสนใจเยอะมากๆ แล้วก็น่าจะขายดีมากๆแน่นอนครับ แต่ว่าในช่วงแรกๆนะครับผมเขาวางจำหน่ายในช่องทางออนไลน์ก่อนเนาะในตัว Shopee Lazada แล้วก็ TikTokShop นะครับ ใครที่สนใจใครที่งบพร้อมใครที่แบบเอ้ยเนี่ยแหละคือมือถือที่ฉันอยากได้ ผมแนะนำให้กดซื้อเลยนะครับ ไม่ต้องรอเนาะเพราะว่าถ้าเรารอเนี่ยบางช่วงบางจังหวะของเขาขาดนานเลยนะครับ อย่างเช่นรุ่นก่อนหน้านี้ของเขาอย่างเช่นตัว Infinix Hot ยี่สิบ เอส ตัวนั้นอ่ะโอ้โหเพื่อนๆหลายๆคนก็บ่นมาว่าโอ้โหพี่กดสั่งซื้อไม่ทันสักทีมีแต่ของหมดของหมดอยากได้มาใช้งานแล้วเนี่ยของหมดอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเพื่อนๆพร้อมงบพร้อมผมแนะนำให้กดเลยนะครับถ้าแบบเอ้ยเราจะซื้อแล้วเขามีเครื่องอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคมาโดดลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ขออนุญาตเร่งแสงหน้าจอ สักประมาณนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าถ้าจะเล่นให้มันสว่างสนุกสนุกเนี่ยผมแนะนำให้ปรับตัวแสงหน้าจอขึ้นมาเยอะหน่อยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าถ้าปรับกลางหลอดเหมือนทั่วไปอย่างเงี้ยผมว่ามันมันไม่พอนะจากที่ผมได้สัมผัสตรงนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยถือว่าโอเคเพื่อนๆมองตรงจออาจจะดูมืดแต่ว่าเออพอมองจากจากที่ได้เล่นตรงนี้มันมันเออมันใสมันสว่างมันเคลียร์อยู่ครับ นี่ collab กับตัวเกม Free Fire ครับผมการแสดงผลเต็มหน้าจอนะครับเพื่อนๆเพราะว่าปกติแล้ว ไอ้รุ่นเก่าๆเนาะตรงนี้จะเป็นแถบดำแต่พอมาเป็นรุ่นใหม่ๆปุ๊บก็จะเต็มหน้าจอแสดงผลได้สวยงามแบบนี้เลยนะครับ และยังไม่พอนะครับตัวผมเองเนี่ยมีโอกาสนะครับผมได้รับเกียรติจากทาง Infinix Thailand ได้ตัว ไอ้ gift set ของทางตัวเกม Free Fire เนาะที่มีแบบแค่ยี่สิบชิ้นภายในประเทศไทยนะครับมีแค่ยี่สิบชิ้นเท่านั้นเองก็ได้มานะครับผมก็ได้ทำคลิปแกะกล่องให้เพื่อนๆดูไปแล้วเนาะก็ในนั้นก็จะมีหมวกนะฮะ มีสายคล้องคอแล้วก็จะมีตัว gift code มีสติกเกอร์ของทัวร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมามีคนมาแอบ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  ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่โอเคมากๆเลยนะครับ Infinix ประเทศไทยเขาก็แบบเออให้เกียรติเราในระดับหนึ่งเลยเนาะได้ของที่แบบมันจำนวนจำกัดมากๆเลยยี่สิบชิ้นแค่นั้นเองเงี้ยครับ
ไปตรงนั้น
เพราะว่าเขาไป collab กับทางตัวเกม Free Fire นะครับ
Resources here.
อย่างที่อย่างที่ผมพูดไปครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะแบบเฮ้ยพร้อมแล้วก็งบถึงเนี่ยแล้วก็แบบกำลังหามือถือในเรทราคานี้สเปคแรงๆเอามาไว้เล่นเกมเอามาไว้ใช้งาน
อยากได้อ่ะขอบคุณนะ
ก็แนะนำให้กดซื้อเลยนะครับเพราะว่าถ้าได้ราคา สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทผมก็ว่ายังคุ้มครับแล้วบางช่วงบางจังหวะเขามีคงมีโค้ดลดด้วยนะราคาพิเศษอย่างเงี้ยครับ
ไปตรงนั้น
ซึ่งผมมองว่าซื้อแค่แบบราคาปกติก็คุ้มแล้วถ้าได้แบบโค้ดส่วนลดของทางแบบแอปของทางอะไรอย่างเงี้ยก็ยิ่งคุ้มไปใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆแนะนำแนะนำแนะนำครับแนะนำให้กดซื้อเลยอย่ารอครับเพราะว่าถ้ารอก็เราก็ไม่รู้ว่าถ้าของมันหมดแล้วเนี่ย
ไปตรงนั้น
เราเราจะแบบของจะมาอีกตอนไหนนะครับอันนี้ผม แบบ เตือนไว้แบบนี้แล้วกันนะครับผมเพราะว่าเห็นเห็นมาจากรุ่นก่อนหน้านี้ของเขาในตัว Infinix Hot ยี่สิบ เอส ตัวนั้นนะครับ สำหรับ Infinix Hot สามสิบ Series นะครับเพื่อนๆช่วงแรกๆเนี่ยก็จะวางจำหน่ายเป็น Infinix Hot สามสิบ ก่อนเนาะแล้วก็จะมีตัว Infinix Hot สามสิบ ไอ นะครับผมก็จะวางจำหน่ายในช่วงประมาณ หลังสงกรานต์แล้วก็ ต้นเดือนพฤษภานะครับผม ถ้าช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็นตัว Infinix Hot สามสิบ ก่อน แรมแปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพื่อนๆหลายๆคนก็ถามมาว่าเฮ้ยพี่ผมอยากจะไปดูตามแบบตามร้านค้าทั่วไปในห้างเงี้ยมีไหม อันนี้เขาบอกว่าเขาทำตลาดในช่องทางออนไลน์ก่อนนะครับ Shopee Lazada TikTokShop นะครับผมก็ มามามาหืมมาสิ โหปืนผมบอกเลยเร็วมากปุ๊บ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 เลย เติมเลือดหน่อยเติมเลือดหน่อย ก็แนะนำให้กดซื้อช่องทางช่องทางออนไลน์ก่อนแล้วกัน แต่ถ้าเพื่อนๆไปดูตามหน้าร้านทั่วไปผมว่าก็น่าจะ มีแหละ แต่ว่าก็คงหายากนิดนึง แล้วก็ราคาผมว่าน่าจะโดนราคาบวกแน่นอน เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาก็คงกดซื้อในช่องทางออนไลน์เนี่ยแหละมา แล้วก็เอามาวางขายหน้าร้านแล้วก่อน แต่ถ้าใครแบบเอออยากจะเอาสบายใจเห็นของก่อนอะไรเงี้ยก็ไม่ว่ากันครับ แต่ก็ต้องยอมรับในเรื่องตัวราคาให้ได้เนาะ ส่วนคนที่บอกว่าเฮ้ยพี่แล้วช็อปออนไลน์มันน่ากลัวไหม ลิงก์ที่ผมเอามาให้เนี่ยก็จะเป็นเป็นลิงก์ที่เป็นร้านค้า Official ของเขานะครับเพื่อนๆก็ไม่ได้น่ากลัวเลยเนาะทุกวันนี้ซื้อของออนไลน์นะครับ เราดูร้านค้าที่เป็นถ้า Shopee ก็เป็นตัวเป็น Shopee Mall ถ้าเป็น Lazada ก็เป็น LazMall ใช่ไหมครับ ถ้า TikTok ก็ต้องดูว่าเป็น Official หรือเปล่าอย่างเงี้ยก็แนะนำให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ แต่ว่าลิงก์ที่ผมเอามาทิ้งไว้ใต้คลิปเนี่ยจะเป็นตัว Official ของเขานะครับผม ก็ไว้ใจได้อยู่แล้วนะครับ นี่ครับภาพสวยใสมากๆเลยนะครับ เอาเป็นว่าราคานี้ครับ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เล่นเกม อาร์ โอ วี เล่นเกม พับจี เล่นเกม Free Fire ดีไหม โอ้ผมบอกได้เลยนะ โอ้ย ก็คือทำออกมาได้ดีมากครับ จอความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate สูง เก้าสิบ เฮิรตซ์ ขนาดใหญ่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว แรม แปด แบตเตอรี่ ห้าพัน แอมป์ Type C ชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ ซึ่งสเปคเนี่ยเป็นสเปคที่แบบเฮ้ย โอ้โห ราคานี้จริงๆเหรอ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลำโพงคู่ด้วยนะ ลืมบอกไปครับ เป็นลำโพงคู่ด้วย ความร้อนเป็นยังไงบ้างหลังจากตอนนี้ผมก็ตายเรียบร้อยแล้ว ตรงขอบตรงนี้จะมีความร้อนอุ่นๆมือนิดนึงนะครับ ฝาหลังตรงนี้เนี่ยจะไม่ไม่เท่าไหร่ แต่ว่าจะมีมารู้สึกได้ตรงตรงเลนส์กล้องตรงนี้เนี่ยจะจะให้ความรู้สึกร้อนนิดนึงนะครับเพื่อนๆ นอกนั้นก็ถือว่าโอเคครับผม ก็โอเคครับ คลิปนี้คงตัดจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่ หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่แล้วกัน ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ